สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาบอกอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเรามีจัดกิจกรรมเป็น Book Fair ออนไลน์ด้วยนะปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนสามารถเสนอชื่อหนังสือเข้าห้องสมุดได้ด้วยนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้เลย หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ก็ให้เราใส่ username แล้วก็ password นั่นเอง อันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ทราบ username แล้วก็ password ของตัวเองเนี่ยสามารถสอบถามห้องสมุดได้ทุกช่องทางเลย หลังจาก log in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้เลย ข้อเสนอแนะและการสั่งซื้อ พอเราคลิกเข้ามานะคะ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เพิ่มรายการ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ใส่ชื่อเรื่อง ชื่อคนแต่ง ใส่ ไอ เอส ดี เอ็น นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกประเภทนะ แล้วก็เลือกเหตุผลนะคะ จากนั้นก็คลิกส่งรายการได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็เสนอชื่อหนังสือเข้าห้องสมุดเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเช็ครายการของเราได้ที่ตารางตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจอยากดูว่าตอนนี้เนี่ยมีใครสั่งซื้อหนังสืออะไรเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ก็ให้เรา log out ก่อน ให้เรากลับไปที่หน้าแรกของหน้าค้นหาหนังสือตัวเล่มนั่นเอง ก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่หน้าแรก หลังจากนั้นพอเรามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ ก็ให้เรามาที่ด้านล่างสุดได้เลย ข้อเสนอแนะแล้วก็การสั่งซื้อ จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกข้อเสนอแนะแล้วก็การสั่งซื้อตรงนี้ค่ะ เราก็จะสามารถดูรายชื่อหนังสือที่มีคนเสนอเข้าห้องสมุดได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีหนังสือที่อยากอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิชาการหรือว่าหนังสืออ่านเล่น สามารถเสนอสั่งซื้อเข้ามาที่ห้องสมุดได้เลยนะคะ ห้องสมุดก็จะไปจัดหาซื้อมาให้บริการนั่นเองค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ หมดเขตวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็อย่าลืมมาเสนอซื้อหนังสือที่อยากอ่านกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สวัสดีค่ะ